สวัสดีครับ เซลกานะครับ ผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ M6240 คุณพ่อสมรนะครับ ลูกค้าเซลอุ่มนะครับ เรายืน กดเครื่องคิดเลขอยู่นะครับ อยู่บ้านหนองม่วงนะครับตำบลผักแพ้ว อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับคุณพ่อเพิ่นเอา รถแทรกเตอร์ L5018 SP ตีเทิร์นนะครับ <laughs> รายละเอียดค่างวดนี่ ว่าเพิ่นซื้อเงินสดไหมเพิ่นบ่ได้ดาวน์ เพิ่นเทิร์นให้445,000นะครับพูนอยู่ทางในเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเอาโรตารี่ออก ไปถอดไว้ก่อนนะครับ บาทเพิ่นหลังบักใหญ่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจ เฮ็ดเครื่องปั่นไอติมนะครับ มาตรฐาน เป็นลูกค้า VIP เซลอุ่มเลยเด้นี่นะครับ ครับพุ่นขั้น50แรงนะครับเดี๋ยวใส่ถอดโรตารี่ออกแล้วใส่ผานเจ้ากาจะพาไปเบิ่ง ขั้น50แรงนะครับขออนุญาตถอดซอย ปลาเดียดก่อนนะครับ นะครับ มาตรฐานนี่เรา เพิ่นซื้อเงินสดนะครับขั้นนี้ <laughs> เพิ่นเอา50เทิร์น445เพิ่นจ่ายเงินเพิ่มอยู่600,000 608,000บ่นะครับเสี่ยวอุ่มเพิ่นว่า ราคาเงินสด62มันอยู่1,094,000นะครับ ตัวนี้เพิ่นเอา1,700นะคุณพ่อเพิ่น1,700ก็สิแพงกว่ากันอยู่เขาได้500 บาทวะ <laughs> ครับแพงกว่ากันอยู่500 บาทเดี๋ยวเสี่ยวกาสิพาไปเบิ่ง คัน L50 เพิ่นนะครับ รถยังสภาพ ถือว่าโอเคอยู่ ครับรถสวยเลยล่ะ ครับนี่ขั้นใหม่เพิ่น ไอ้นะครับ เดี๋ยวก็ใช้คุณเจ้าของเพิ่นนะครับคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดธุรกิจ ตู้เครื่องปั่นไอติมนะครับบ้านเรากำลังบักไงนะครับนี่ คมใบมีด <laughs> มันถลอกเลยนะครับ50แรง L5018 SP นะครับ รถเนี่ยจะเข้าไปอยู่ศรีสะเกษนะครับอยู่สาขาในเมือง ครับ เดี๋ยวเซลกาจะพาเบิ่งรอบคัน ยางหน้า ยางหลัง บ่มีหมองหัวหมองซึมครับรถบ่ค่อยได้ใช้ ครับ นี่โรตารี่ก็มีนะครับโรตารี่ก็บ่ค่อยได้ปั่นดอกพูนอยู่พุ่นน้ำเครื่องอัดเฟืองพุ่น เรามีเบิดทุกอย่างนะครับ เบิ่งชั่วโมงการทำงาน 1,153 ชั่วโมงเป๊ะ นะครับ <laughs> คนแห้งก็รถ <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับ ดอกเต็ม เพิ่นซื้อรถเกี่ยวนำเซลอุ้มอยู่นะครับเทื่อของหันก็ซื้อเงินสดคือกัน DC 93โอ้ DC 93จอดอยู่พุ่น นะครับ กด รถเฟืองเพิ่นก็มี เทเลอร์ ครับโรตารี่อยู่ไสบุล่ะ <laughs> แต่ว่ามีโรตารี่นำอยู่นะครับ บ้านคุณพ่อเพิ่นหลังบักใหญ่เพิ่นครับเพิ่นเฮ็ด ธุรกิจเพิ่น มาทานนะครับเอา สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็จังโทรมาสอบถามเซลกามือเซลกาส่ง2คันนะครับของพี่ วาสนานะครับอยู่ ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมนะครับกับพี่สายสมรอยู่กุดข้าวปุ้นนะครับโนนสว่างบัดดงบัง โนนสว่างนะครับอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลนะครับ แล้วก็16นะครับอยู่ไผ่บึง นะครับของคุณพ่อจำลอง18นะครับ2คันคือกันนะครับอยู่ขุขันธ์กับภูสิงห์นะครับ กับประมาณนี้นะครับจังพอกันไหมมืออื่นนะครับมื้อนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมี TikTok นำเด้อ <laughs> นะครับเซลกาคูโบต้าคือกันนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสื่อเดียวกันเบิดเลย ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ